อ่ะจากเกือบเกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
มาที่อุบัติเหตุกันเลยดีกว่านะครับแต่ว่าอันนี้เป็นเหตุที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นเลย จากการที่สมมุติเราจอดรถอยู่เฉยๆติดไฟแดงอย่างเงี้ยครับคุณหญิงครับอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าเราจอดอยู่ดีๆ
อืม
ก็มีรถจากอีกฝั่งข้ามกระโดดลอยข้ามเกาะกลาง แล้วมาชนเราแล้วไม่ใช่ชนธรรมดาไปดูภาพเหตุการณ์กันครับว่าเป็นยังไง นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บริเวณสี่แยกอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เห็นไหมฮะ บันทึกเหตุการณ์รถบรรทุกสิบหกล้อนะครับพุ่งข้ามเกาะกลางมาชนรถเก๋งเป็น
ค่ะ
Honda Jazz สีขาวอย่างที่เห็นในภาพนะครับกำลังจอดติดไฟแดงอยู่เลยแล้วก็พุ่งชนอย่างจังจนทำให้เรียกว่าชนแล้วก็ลากมากระดนกระเด็นตกลงข้างทางนะครับเบื้องต้นนะครับเขาบอกว่ารถบรรทุกเนี่ยขับมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็มุ่งหน้ามาทางอำเภอยางตลาดนะครับเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุซึ่งมันเป็นสี่แยกนะครับ
ค่ะ
อาจจะควบคุมไม่ได้ไม่ได้แล้วรถเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางนะครับแล้วก็มาชนรถเก๋งเข้าอย่างจังอย่างที่เห็นในภาพตรวจสอบแล้วนะครับก็พบว่ามีผู้บาดเจ็บหนึ่งรายแล้วก็เหตุการณ์นี้ไม่มีผู้เสียชีวิตผู้บาดเจ็บก็น่าจะเป็นคนที่อยู่ในรถเก๋งนั่นแหละนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอุทาหรณ์เตือนใจบางทีเราอาจจะจอดติดไฟแดงอยู่ดีๆแต่บางทีเราก็ต้องแบบสังเกตสังกามองซ้ายมองขวาด้วยหาทางหนีที่ไล่เอาไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ อืม โหเห็นภาพแล้วโชคดีนะไม่เสียชีวิตอ่ะ
แค่แค่บาดเจ็บนะครับโชคดีที่ไม่เสียชีวิตนะครับ
โห
นี่นะฮะแต่คนคนคนอ่ะเดี๋ยวสังเกตว่าคนขับจากรถรถบรรทุกเมื่อกี้ลงมาเหมือนกับลงมาช่วยคนที่อยู่ในรถเก๋งอยู่เหมือนกันอ่ะก็เรียกว่ามีจิตสำนึกที่ดีนะครับ
ค่ะ อืมอาจจะแบบบังคับบังคับรถไม่อยู่อะเนาะ
ใช่เสียหลักครับ
อืมนะคะ